ท่านใดหมวกเลยเปิดรถ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนสีเศร้าๆครับพี่น้องในกระเป๋าก็มีหมวกอ่ะ อ่ะพี่น้องบ้านนี้
บ่มีดอก ดีจ้าแม่น้องวันศิลป์
อันเดียวสองดอกสามดอกกัน
อิสานบ้านน้อยจ้ะ โอ้ย
อ่ะ
มันเฒ่าแล้วแม่ปุ้ย
ฮะ
เฒ่า
เขาอยู่ติคืออ้อๆ
บ่เฒ่า
เขาก็มาหอดว่าหันนี่เด้ อ่ะพี่น้องไป อ่ะพี่น้องวันนี้เข้ามาในครัวกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะลุ้นกันเบิ่งครับวันนี้อู้น แยกย้ายกันไปครับ อ่ะหมานบ่หมานอยู่กับทีมงานครับมื้อนี้ ลูกไผลูกมันครับย่านบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอาละครับพุ่นยายหูเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพร้อมยายหูครับแต่ที่รักพันกาครับพี่น้องมื้อนี้ อ่าครับพี่น้องเคลียร์เด้อยาย บ่เคลียร์บ่พอเด้อ
อีหยังก่อ
ต้องเคลียร์ แม่น เอา
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
อ่ะพี่น้องมื้อนี้ไปเฮาไปทางพี่ปะ
สิหมานบ่หมานพี่น้องไปทางใด
พี่แล้ว
ทางใดก็ไปจ้ะ
พี่น้องมานี่นี่ยายหูมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องเคลียร์เด้อยายบ่เคลียร์บ่พอเด้อ ใบไม้หลาย นะ โอ้ยเสียมดามยาวกว่านี้ก็บ่เอามาเนาะ
ก็นั่นล่ะกูก็ย่านมันนั่นยาวกูย่านมันขวางรถมึง
บ่ดาม อ่ะไปต่อพี่น้องกับพี่น้องมานี่ นี่
ดอกนึงพี่น้อง
นี่ ไปอีกดอกหนึงอยู่ไส
โอ้ยดอกนึงอยู่พุ่น
พี่น้องเอ้ย
แดงแดง
อ่า เห็ดแดงเห็ดแดง ปักครับพี่น้องดอกแรกแหกมันครับพี่น้องเอ้ยได้เห็ดละโงกก็เด้อบัดนี้
เห็ดละโงก
นี่บุยไปครับเห็ดละโงกเห็ดละโงกพี่น้อง
ดอกแรก ดอกเดียว
เอา
เหลียง
นี่พี่น้องเออ ทางพี่ทางพี่
พี่เด้อ
อืมพี่น้อง อ่ะมื้อนี้เอามาสองตาด้วยพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไรบุ บุรตา
เอาคนเจ้าถิ่ม
มันมุน ขอโทษแม่น้องไฟก็ได้หลายดอกครับพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ห้องตา
อ๋อจังหาในห้องพี่น้องอ่ะรอเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องสิมาโนมันอยู่กับทีมงานครับมื้อนี้ มื้อนี้ออกมาที่เช้าๆแน่ครับ
มาน้ำกันเบิดเด้อบอกพี่น้องแน่แต่ละเฮา
อืม แยกออกไปคนละอย่างครับคนละโซน
ไปสิหมาน
เออไปสิมัน
มาลุ้นกันพี่น้อง
เบิ่งลุ้นอีกแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย ปึ๊บนี่ พูดแม่วันศิลป์แม่น้องไฟครับไปทางคนครับปึ๊บ เด็ดขาออกนำ ดอกหนึ่งห้าสี่ครับนี่ พี่น้อง กำลังเคลียร์กันอย่างไงเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะมันนี้มาตอน โอ้ยเห็นเกียร์องมงว่าเป็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ไป
เสียงรถอยู่ทางนี้
ไปเบิ่งกันกับพี่น้องแม่น้องไฟได้พ่อเฮ็ดหยังเด้อบัดนี้ อ่าได้เห็นละงูจะดอกไป
โอ้บ่ทันได้จักดอก
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย นี่
เห็ดอัน
จัดไป
แดงบ้านเฮา
เห็ดแดงบ้านเฮาแต่เดี๋ยวนี้มาเก็บบ้านเพิ่นครับ โอ้กำลังเกิดบ่เคลียร์บ่ได้เด้อพี่น้องแถวนี้มันต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์มันอันใบไม้หนา
แม่นเห็ดแดง พี่น้อง เออ แม่งเจาะ พี่น้อง โอ้ในครับพี่น้องครับ จึ๊บ ปัก เดี๋ยวเปิดเคลียร์ฟงออก
เคลียร์ทิ้ง
โอ้มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ รอเบิ่งอีก มันว่ามันเฒ่าบ่ฮะ
เอา ตักมา เฒ่าคือว่าเฒ่านี่
เฮ้ยลองเบิ่ง
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
ก็พอเอาได้อยู่พี่น้อง
อ๋อเกิดล่าครั้งเดียวดอกลงไป พี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยทำไมอยู่ในเถอะเนาะ แยกกันไปเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ในครับ โอ้ย
นี่พี่น้องสอง้ดอกงามๆ
โอ สองดอกเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
งามๆครับนี่ แข็งๆครับแสดงว่าล่าของกบปูขึ้นมา
อืม
อืมเอาขาออกความนะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเถาดอกหนึ่ง โอ้สองดอกเลยพี่น้องงามๆครับ
สองดอก สองดอกสองดอก
นี่ จัดไปนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกที่สองครับพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง
บ่เคลียร์บ่พอเด้อพี่น้อง
กัน
ฮะนี่น้องไฟกำลังเริ่มซีสีขึ้นมาแล้วพี่น้องตาน้อยก็ตูนขึ้นมาตูนขึ้นมาแล้ว
กำลังพองามๆ
ปัก พี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อู้อยู่ในเถอะ นี่ พี่น้องดอกหนึ่งอู้กำลังงาม ดอกตัวแม่น้องไฟเริ่มสิมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า พี่น้อง
สามสี่ดอกเรียงกันใส่ละเลย
สี่ดอกพี่น้อง
โอ้
เหี่ยดอกนี้ก่อน
นี่เอาดอกพุ่นจี หา หา จัดไปนี่อีกพี่น้องโอ้สี่ดอกตัวนี้
สี่ดอก
เนาะมานี่จัดไปปึ๊บ
งามๆ
มา เดี๋ยวแม่ให้มันถือมือเจ้าของเนี่ยมันจะเป็นบาดทะยักแก
นี่
จึบ
อืม
ปัก ปึ๊บนี่ นี่หลังหนึ่งปึ๊บ พี่น้องน้อง เออกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเจอเห็ดละโงกแล้วครับ
ไปปุ๋ยแล้วพอ
อ่าจัดไป
เออเดี๋ยวฉันสิเอา
ปัก
เดี๋ยวเพิ่น
เราไม่ต้องไปหักว่าเป็นหยัง
เพิ่นหักเด้ปุ๋ย
มันหลายๆ
ปิ
อืมพี่น้องเห็ดแดง
ปุ๋ยได้หลายแล้วตัวนี้โอ้พ่อ
เราเรียกดอกบุ
เพิ่นพ่อ
พี่น้องเลย
เฮ็ดละโงกอยู่ตัวนี้
ปักฮะทางพี่กับเห็ดแดงเหมือนกันครับพี่น้องมาเนี่ย
ว่าท่านพอเห็นละโงกจ้าดอกพี่น้องฮะ
โอ้แม่น้องไผ่ได้หลายแล้วเลยพี่น้อง
เห็ดนี่ก็เอานี่ล่ะ
แหมนี่ก็กินได้คือกันหลังแซ่บซ้ำ อืมขาหนึ่ง โค้งมาทางพี่
ใจ
พี่
โอ้เอาไปเอาดูนี่นี่นี่มาคุย เนี่ย
โอ้กำลังโผล่ขึ้นพี่น้องเราโผล่ขึ้นยากเราหัวสักขึ้นมาโอ้ขาใหญ่ครับ
กำลังโพ
บับอ่าไปเต็มตาแล้วพี่น้อง
อย่าปีนปังงางโลด
โอ้ นี่แม่น้องไผ่กำลังมันๆนะครับกำลังสีสีขึ้นมาแล้วครับ
พี่น้อง
ปัก ปัดแม่น้องไผ่ได้อยู่แถวนี้ครับพี่น้อง
สองดอก
หาหกดอกเลี้ยงกันเลยพี่น้องเอ้ยเฮีย ปักแล้วคือฉลาดจะครับทางเสียม ของพี่น้องมันแม่น้องไผ่ก็ยังเริ่ม
สองดอกพี่น้อง
สีสีครับพี่น้องมานี่โอ้ตาหมานเล่าสุดยอดเลยพี่น้องเลย อ่ะมาเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้ กระตาคุณวราลัด
อ่ะบัวใหญ่รักษาบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
อ่ะพี่น้อง อยากย้ายกันไปครับอย่างตะน้ำกลนกันมันก็สิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ยอิสานบ้านดงน้อยดงน้อยครับพี่น้อง
แม่มันกินเลยล่ะ โอ้ย
ทางใด
โอ้ย
ใกล้ๆเฮานี่ล่ะนี่ดอกนี้พี่น้อง
โอ้ย
ฮะ เฮ็ดเพิงบ่ เดี๋ยวเฮ็ดแดงดอกนี้กันพี่น้องเอ้ย โอ้หอยแมงยังจ่อบ่พี่น้อง อู้นพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดเพิงนกยุงครับ
อืม
นี่ เพิงนกยุง
สองดอก
ปึ๊ด นี่นะ
โอ้ตานี่
เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็ดเพิงดอกยุงครับ
นกยูง
นกยุงเปียแซ่บยังเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ปัก เฮ้ โอ้โหเลี้ยงกันเลยพะนาหมานแล้วหมานแล้วพะนาพี่น้องเอ้ย ปาดห้าดอก ปาดดอกบักไงบักงาม
นี่
พวกน่ะเชิญเชิญอยู่
ป๊าด
ปาดผู้รู้อยู่พี่น้องเอ้ย
มาดอกพี่น้อง
โอ้ยจะมางามแท้
เออสมางามแต่
เฮ้ย
พวกน่ะ
เฮ้ย
ปืดเออ
เอา
เอาเอาเอา
ปืดโอ้
เสหา
ว่านี่
เดี๋ยว
โอ้คุณน่ะ
เกีย เฮ้ยหมานแล้วพี่น้องเอ้ยยังไงมาฟูกขาฟูกเนี่ยใจเย็นใจเย็นมีผู้ใดญาติใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
ย่านมาปุยญาติเฮ้ยพี่น้อง
เอา ปาด
เฮ้ย
เฮ้ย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 แต่เหลียวทางนั้นเพิ่นบ่ได้มานำหมอครับพี่น้องคนทางนี้ทางเห็นละงูกเด้อ
อืม
แม่มันกินบ่อน
พวกน่ะเออ
มันนั้นได้หลายก็เฮา
เอา
เฮ้ยพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเต็มตาเต็มตาแล้วบืบบับ
เฮ้ยปุ่นอ่ะ
โอ้ยบืบบับ
ใจเย็นแม่มันกินบ่ยาก
เฮ้ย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 
บืบบับ บืบบับเอ้ย
เฮ้ย
เอา บาดนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
อ่า ส่วนมานะขวัญมา ขวัญไปรีอยู่ใส่ มาหาแม่น้องไปเดี๋ยวนี้ จัดไปเฮ้าเป่าหาแม่เฮ้า ดูแม่น้องไผ่หมานนี่พี่น้องเอ้ย
เนาะเห็ดละโงกเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป อืมเอานี่
เฮ็ดเฮ็ด
นี่โอ้ยไม่เห็นทีเดียวนี่
บ่
โอ้ยหาทำไม
ใส่ดอกนึง
นั่นละประคบซี่บันได
<laughs>
คุณเฮ็ดดอกหนึ่ง
ใส่
คุณเฮ็ดขามัดไม่เห็นยังมันนั่ง
ไปหา
พี่น้อง โอ้ยหมุนป้าหมุนดงจะเป็นไล่ตาเด้อพี่น้องเอ้ยสายเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
น้อง
โอ้ย
เห็ดไข่ สามดอกคุณเด้
งามครับนี่ดอกหนึ่งไป
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ก็ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยกูรู้พี่ลี่อยู่ฟ้าเต็มตาแล้วที่นี่ มาบัดนี้โอ้หมานโคมู
หมานหมานพี่น้องหมาน
โอ้ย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 มาบัดนี้เต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้พุ่น เฮ็ดเผิงพี่น้องเอ้ย ก็ดอกงามงามทางพี่ พุ่นดอกหนึ่งทางในพุ่น
นี่ยัง
เฮ็ดเผิง
อืม พี่ก็ได้อยุแถวนี้แหละบ้าง
พี่น้องมันออกมาที่ใจจ่ายโคกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้พอมันเน่าพี่น้องเฮ็ด
เฮ้ย
เน่าแล้ว
คุยจะได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
พี่น้อง เสียงแม่น้องไผ่พวกๆข้างไหนพี่น้องเอ้ย ก็ได้เต็มตาพี่น้องได้เต็มตา หมอกกอกใส่ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดอกน้อยติ
คืออยากแหงค่ะ
โอ้ยมันเกิดนี่ได้สองดอก
อันนั้นว่ามันเห็ดละโงกเด้
ที่โอ้ยสบายเราแห้งแล้วเราสิ
เอ้ย
แม่นคนก็จะได้เงินเดือนแล้วล่ะคือ บัดไม่เพื่อนติ
เพื่อนมันเคยคุยเอาว่า
พี่น้องกำลังพู อืมพี่น้องไข่ งามครับ อ่ะพี่น้องมันนี้ออกมาหาหมู่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งผลงานการแสดงของฝ่ายทางพี่ครับพี่น้องมื้อนี้สิได้น้อยได้หลายครับมื้อนี้เนาะทางปุ่นก็ก็เจ้าบ่ทันได้มาฮอดมาถึงอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่า
ทางคุณหมานบ่บุ
หมานบ่บูบ่ฮู้จักคือกันทางนี้ก็แยกย้ายกันไปครับเพิ่นว่าโคกใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยโคก สามพัน ไร่พะนะ สี่พัน ไร่ ห้าพัน ไร่ เก้าพัน ไร่พุ่นว่าเฮ้ยอันมันหยังคือ
โอ้มาแล้วก็หมานเด็ก
ป๊าดแม่น้องไผเต็มตาหมอกกอกพี่น้องเอ้ย
แม่น้องไผ่เต็มตา
หมาน
ป๊
เลย
พี่น้องหมานมื้อนี้
าดมามาออกมาพี่มาเบิ่งกันน่ะได้หอดไข่เห็ดละโงกเล็ก
นี่ของแม่มันสูง
อ่า
ตาไม่ตาละลอย
นี่ ห่วยพี่อ่ะอันนี้ของแม่วันศิลป์ครับพี่น้องนี่
แต่กะตาไหม อันนี้ของไอ้ปุ้ย
เพิ่ง นี่ของแม่น้องไผ่พูนตา
นี่ของแม่ปุ้ยตากล้องก็ได้
เนี่ย
ตากล้องก็ได้
หลายคือกัน
เพี่ย
หลาย
โอ
แต่น้องไผ่มันก็มูเอา
้เต็มตาเนี่ยเส้นแล้วยุ่งเส้นกับพ่อเนี่ยสองดอกหุ่นเส้นแล้วอันคนสิมัน
นั่นเด้ทำไมมัน
เอาเอา
เดี๋ยวล้าง ตา
ยุ่งเส้นแล้ว
ยาเกียคือ
เนี่ยเออเอาจังซี่แล้ว
คนสิหมานเนาะ
อืมเส้นแล้วแต่คนสิแต่คนสิไปเหี่ยวยังพอเห็นละโงกเนาะ หือใส่หือขวา
อยากกำลังแก้ผ้า
โอ้เขาเจ้าบ่เห็นกำลังลืมข้าวกระเทิงเหี่ยวเทิง
อย่าเว้าอะไรอยากอาย
เทิงเหี่ยวเทิงเอิ้นคนมาติ
บ่เห็นละโงก
เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจไปอยู่น้ำเห็ดเลยเดี๋ยวนี้
นี่พี่น้องเอ้ยคือว่าหมานะครับไฟนี่สิครับนี่นี่ของบ่าวปุ๋ยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้น
เอาคลิปแรกพี่น้องอีพีแรก
นี่ของแม่วันศีลครับคลิปแรกครับคือว่า อี พี แรกครับพี่น้องเบ้อ
ไปกินข้าวกินน้ำกัน
จะคือบ่เอาเห็ดละโงกขึ้นมาโซ่หมู่นั่นแน่นอนพี่น้องเอ้ย
อย่า
อ่า
มันเอาขึ้นบ่ได้มันเสียน
มันเดียน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหรือว่า
หาข้าว
อี พี แรกครับโชคหมานครับทางนี้ครับมาสามคนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
แยกกันไปสามสาม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับหรือว่า อี พี แรกครับสวัสดีครับเดี๋ยวพอ อีพี
สวัสดีจ้า
สอง
จ้าพี่น้อง
อ่า